สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมของดูคาตินั่นเองนะครับก็เป็นรอบของตัวฟรีรอบที่สองนะครับเป็นเฟสที่สองแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่เท่านี้ครับบิงผมบิงโกผมมีหนึ่ง สอง สาม สามนะครับเริ่มจากเก้า แปดแล้วก็มาสี่ครับผมเรามาดูว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่านั่นเองโอเคผมขออนุญาตนะครับไปรับตัวฟรีก่อนนะไปที่กิจกรรมครับตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บอันนี้เป็นกิจกรรมหน้าใหม่ขอพูดนิดนึงก่อนนิดนึงก่อนนะของขวัญครบรอบของคากุระนะครับเป็นจากเอจากคากุระเออมี skin ให้เป็น skin นี้ครับผม skin คากุระระดับ epic นะครับ epic เลยนะครับ ก็ดีมากๆก็รำเขาเรียกว่าอะไรนะทำกิจกรรมโดยการเล่นธรรมดานี่แหละเล่นบอล rank หรือคลาสสิกหรือว่าจะเล่นเอ่อ Magic Chess ก็ได้โอเค Magic Chess ยี่สิบ ยี่สิบแมตช์นะครับผมอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบแมตช์สูงสุดเนาะ รับกันไปเลยนะครับนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบแต้มได้นี่นะ มีรายวันไหมเนี่ยไม่รู้ดิ กดที่ตรงนี้ครับผม ไปที่เสบียงพรีเมียมดูคตินะครับ ก็ตามนี้ครับสิบหกใบเหมือนเดิมใช่ไหมอืมประมาณนั้น กดรับไปก่อนครับ เนี่ยกดรับไปแล้วเราก็ไป จัดการลุยกันเลยครับที่ดูคติของเรานะครับ กดสุ่มครับผมสุ่มสิบครั้งโอ้โหผมยังไม่เคยซื้อไอ้ตัวนี้เลยนะสิบครั้งเนี่ย ลดครึ่งหนึ่งอะ กดเลยนะครับไม่ทำการเสียเวลานะสำหรับคลิปนี้ เร่งแล้วก็ดู อุ๊ยอะไร <laughs> ไลลา
Shooting something from time to time.
เฮ้ยไลลาเรามี skin เรามีแต่ skin แสงดาวเนาะใช่แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นไลลาก็เลยไม่มีนะ แต่ว่าได้ skin นี้ก็โอเคครับนักล่าค่าหัวครับผม เป็น skin ที่ว่าเทียบเท่าระดับ epic ก็ว่าได้นะแต่ก็โอเคครับผมแดงเลย มาได้ไหมเพื่อนได้ไหม มาเร็ว โอ้โห บ้าบอขอมะเขือเฮือไม่ได้ อะไรกันเนี่ยเรา สี่สี่บิงแล้วนะยังไม่ได้ครับผมตอนแรกคิดในใจว่ามันจะออกตรงนี้ <laughs> มึงไปออกตรงนี้เฉยเลยนะ มึงบ้าเปล่าโห อ่ะครับคราวนี้เราก็ต้อง เอากดพันแปดไม่พอหรอกเนาะ รับนี้ไปก่อน เออรับไม่พอมา ผมต้องมากดอะไรก็ได้ที่มันได้ร้อยครับผมได้ร้อยห้าสิบ กดตัวฟรีไปเลยก็ได้มั้งไม่ต่างกัน กดไปทีละใบก็ได้ครับ ตอนนี้เจ็ดแล้วนะมันจะได้อีกรอบอยู่นะครับผม เฮ้ยได้อะไรไม่รู้ กดร้อยสิบสองวันนี้ครับผม เฮ้ยโอเค เก้าแล้วนะเก้าแล้วนะ เอ่ออันนี้กดหรือยังเดี๋ยวกด Star Wars หน่อย Star Wars นี่คือแบบ ฮะ กู <laughs> ได้อะไรเนี่ย <laughs> อ่าแชมป์พุ่งแชมป์พุ่งหลานพุ่งหลานใช่ไหมพุ่งแหลนพุ่งแหลนเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งเหลาหรือเปล่า มันพุ่งเหลาไม่ใช่เหรอเรียกว่าพุ่งเหลาหรือเปล่าวะอันนี้พุ่งพุ่งเหลนพุ่งเหลนพุ่งแหลนหรือเว้ยช่างมันเถอะโอ้โห ไม่เคยได้แต่เคยอยากได้อยากเคยอยากได้อยู่ มามามา ได้แล้วเนี่ย นี่หนึ่งหนึ่งร้อยกดไปก่อนเออ สองใบมันต้องมาแล้วไหม บิงบิงที่ห้าจะออก <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ยสาธุสาธุโอ้โห มันทำไมมาแนวดีอ่ะ เฮ้ยเอา skin สามเอสเตสครับผม เฮ้ย โอ้ย
Ride like the crimson lightning.
เยี่ยมยุดเยี่ยมยุด โอ้โห โอเคเลยนะครับเนี่ยตั๋วฟรีรอบนี้ นี่ ผมได้อย่างนี้ครับผมเราต้อง อ่าทำการ capture ใช่ไหม capture โอเค capture ก่อนครับ รีบ โอเคครับอ่ะเรา capture แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไปแชร์ <laughs> ได้อย่างนี้เลยครับผมห้าบิง โอ้หัวจะแตกถ้าไม่ออกทางนี้นี่กับร้องไห้ครับผม ร้องไห้จริงๆนะครับผม <laughs> คราวนี้เราก็ไปดูที่ฮีโร่ไปดูที่นักสู้ รีโอมอสอยู่ไหน นี่นะสวยสวยสวย
Ride like the crimson lightning.
โอเคเลยครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ไปดูเอฟเฟกต์ของตัวละครตัวนี้กันก่อนนะว่าเอฟเฟกต์เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
Welcome to Mobile Legends!
อ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็มาดูเอฟเฟกต์กันเลยนะอันดับแรกเอฟเฟกต์ตีครับผมตีธรรมดา นี่ โอเคตีธรรมดานะ เอานี้ skill หนึ่ง อ่าใส่ลด cooldown นิดนึงอ่า skill หนึ่ง อ่า ดูมุมมองนี้ เออสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ อ่าโอเคโอเคเลยโอเคเลย เออมีให้เล่นยังไม่ติดตั้งเลยใช่ไหม คราวนี้เราก็กด skill สองครับผมวิวนะ วิวอย่างนี้นะครับ โอเค ulti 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 โอเคครับขึ้นรถ หืม เท่มาก นี่มีแทงมีแทง ก็ตามนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งผมจะทำคลิปหน้าเป็นรีวิวนะครับผมเป็นรีวิวในการเล่น Game Play นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมขอบพระคุณครับ